เป็นครูใช่ไหม ขอฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นหลักคำสอนที่ข้าพเจ้าใช้ยึดถือปฏิบัติในการเป็นครูเสมอมา เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวศุภร ทิ้งแหละ ครูโรงเรียนอนุบาลพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ตลอดระยะเวลาการรับราชการครูเป็นเวลา สิบ ปี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ ทุ่มเท เสียสละ มุ่งมั่นทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพ เป็นที่รักใคร่ของลูกศิษย์ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี ข้าพเจ้ามีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยืนหยัดและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีความยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน ชุมชน และสังคมในโอกาสต่างๆ ค่ะ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลเชิงประจักษ์มากมาย การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะองค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียนชั้น ป หก โอเน็ต ค่าเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ ระดับ สพฐ และระดับชาติ ทั้ง สี่ กลุ่มสาระ และค่าเฉลี่ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าค่าเฉลี่ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง สี่ กลุ่มสาระ จนได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นลำดับที่ หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพังงา นักเรียนมีผลการทดสอบโอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยร้อยละปีที่ผ่านมาสูงกว่าร้อยละห้าสิบของคะแนน และมีค่าเฉลี่ยระดับสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าค่าเฉลี่ยของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ สองจุดสี่หก ผู้เรียนมีผลการประเมินระดับสถานศึกษา ตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดศูนย์ห้า ซึ่งสูงกว่าร้อยละ แปดสิบ ผลการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีผู้เรียนที่มีผลการเรียนระดับสูง การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบทั้ง แปด ข้อ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผู้เรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จนนักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ประกาศชมเชยจากหน่วยงานระดับเขต ระดับจังหวัด ระดับชาติ และระดับนานาชาติ ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน ผลการปฏิบัติงาน นักเรียนทุกคนมีผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน ผลการปฏิบัติงาน ครบถ้วนตามที่ครูกำหนด ตัวชี้วัดที่ สาม การเผยแพร่ผลงานนักเรียน นักเรียนได้นำเสนอ จัดแสดงผลงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน และมีผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพในรูปแบบต่างๆ ตามวาระและโอกาส ในระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค ระดับชาติ และนานาชาติ ตัวชี้วัดที่ สี่ การได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม ประเภทบทความ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง OBEC Awards ระดับภาค รางวัลระดับนานาชาติ รางวัลระดับชาติ รางวัลระดับภาค รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ สอง ผลการพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่น ๆ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในหน้าที่ราชการและส่วนตน น้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จนได้รับการยอมรับ หรือการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงาน องค์กร ภาครัฐ และเอกชน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน และการได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการอบรมต่างๆ มากมาย ดังนี้ การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงาน ผลงานที่เป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การนำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนา หรือการพัฒนาตนเองไปใช้ประโยชน์ ข้าพเจ้านำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนา มาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นำไปใช้เป็นต้นแบบเผยแพร่ขยายผลผ่านช่องทางต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สอง การแก้ปัญหา การพัฒนาผู้เรียน การแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ใช้นวัตกรรมทางการเรียนการสอนในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย การแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ร่วมกับผู้ปกครอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน ให้คำปรึกษา และช่วยเหลือแก้ปัญหา ตลอดจนส่งเสริมผู้เรียนในด้านต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับเขต ระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ อีกทั้งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สามารถสอบเข้าห้องเรียนพิเศษ ในโรงเรียนชั้นนำต่างๆ ได้เป็นจำนวน